สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วครับผมเสี่ยบีพระใหม่รถไถซิ่งครับพี่นะครับวันนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเกจิมาแนะนำครับ นะครับเป็นหลวงปู่นวลนะพี่นะ วัดหนองจอกอำเภอทับคอจังหวัดพิจิตรนะพี่นะนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทุ่งครับ ที่กำลังร้อนแรงในตอนนี้ครับพี่นะครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะพี่นะเป็นนะครับ เป็นภาพอัดกระจกโบราณนะพี่นะนะครับ นี่นะพี่นะ นะครับ เป็นที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะพี่นะ เก้าสิบหกปีหลวงปู่นวลนะครับ นะครับ วัดหนองจอกนะครับอำเภอทับคอจังหวัดพิจิตรครับพี่นะครับ นี่นะพี่นะนะครับ ข้างในก็จะเป็น ภาพอัดกระจกนะพี่นะนะครับจะเป็นแบบนี้นะพี่นะเป็นรายการลุ้นนะพี่นะอันนี้ผมไปลุ้น มานะพี่นะนะครับ นี่นะพี่นะครับรายการที่หกครับพี่นะครับ เป็นภาพอัดกระจกนะครับ เป็นภาพอัดกระจกแบบนี้นะพี่นะนะครับด้านหลังก็จะเป็นแผ่นตะกรุดทองเหลืองครับพี่นะครับ มีหลังยันนะครับมียันนะครับ ตอกที่ระลึกนะครับฉลองอายุครบแปดรอบนะครับ เก้าสิบหกปีนะครับพี่นะครับวัดหนองจอกจังหวัดพิจิตรครับ มีเลขโค้ดนะพี่นะเลขโค้ด นะครับตอกเนื้อนะพี่นะเป็นรายการรุ่นนะพี่นะครับพี่ท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาได้นะพี่นะนะครับ นะครับพี่ท่านใดสนใจทักเข้ามาได้นะพี่นะนะครับอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะพี่นะครับอันนี้จะเป็นหลังยันนะพี่นะต่อโค้ด หกสองนะพี่นะครับ ครบ เก้าสิบหกปีนะครับหลวงปู่นวลครับ นี่นะพี่นะ แต่พี่ท่านใดสนใจนะพี่นะแอดไลน์ครับ บี อี สองสองห้าสี่นะครับ เอ็ม จี นะพี่นะหรือเบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า สี่ สอง สอง ห้าครับนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับน้องมีมาแบ่งปันครับ นะครับ สนใจนะครับ ภาพละห้าร้อยห้าสิบรวมส่งพี่นะครับมีอยู่สองภาพนะพี่นะ นะครับ ภาพละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะครับพี่ท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับคลิปนี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ